When you are ready, the spirit world will show you things that others don't yet see. เครดิตไปยัง The Soul Apprentice นะคะคือวลีเนี้ยเป็นวลีที่นะคะบ่งบอกให้เราได้รู้อย่างเดียวเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อม โลกก็จะเปิดความลับให้คุณมากขึ้น โดยที่คนอื่นจะยังไม่เคยเห็น หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ไม่เคยเห็นในสิ่งที่คุณเกิดการเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับในสิ่งใหม่ๆ ด้วยตัวคุณเอง คำนี้เป็นคำที่มันว้าวมาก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 นะคะ วันนี้มันทอยจี้ก็มีประสบการณ์ใหม่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้การที่จะใส่ชุดนะคะ Wonder Woman หรือ Super Girl นะชุดนี้ข้างหลังเนี่ยสีชมพูนี้จะเป็นนะคะโลโก้ของ Super Girl นะคะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจใส่อีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้ใส่เป็นครั้งแรก แต่วันนี้ตัดสินใจใส่อีกรอบหนึ่งโดยใส่เครื่องนะคะเครื่องทรงแบบนี้เลย เครื่องทรงแบบนี้เลยนะคะ เพราะมีอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นการให้นะคะกำลังใจกับน้องๆเยาวชนที่มีจินตนาการ เพราะนะคะผู้ปกครองนะอย่าลืมนะแล้วก็ป้อนการ์ตูนเกี่ยวกับ Wonder World Super Woman Superman ให้กับลูกหลานนะคะ แต่เขาไม่เคยเห็นนะคะลักษณะของนะคะผู้คนที่ลุกขึ้นมาแต่งตัวอยู่ตามนะคะชีวิตจริงเข้าใจไหมคะนี่คือสิ่งที่นะคะก็เกิดผลปรากฏว่าไปเต้นนะคะน้องๆตัวเล็กๆนะเล็กๆเราประมาณไม่น่าจะเกิน5 ขวบนะก็เข้ามากอดนะคะเข้ามาเต้นเข้ามาทำกิจกรรมที่เขาดีใจอ่ะที่เขาเห็นในเรื่องราวนะคะสิ่งที่เป็นเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาเห็นอยู่ในจอแล้วถูกปลูกฝังว่านี่คือนะคะซูเปอร์แมนแล้วก็ซูเปอร์วูแมนนะ แต่พอเขาเห็นนะคะเราแต่งตัวแบบนี้เขานึกว่าเราเป็นตัวแทนนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวจินตนาการและส่งเสริมให้จินตนาการเขาเนี่ยสามารถสัมผัสได้นะคะจากการที่เราเป็นผู้ใหญ่ที่นะคะมอบเป็นของขวัญให้กับเยาวชนทั้งชาวไทยนะคะทั้งเด็กไทยเด็กเทศต่างก็รู้จักหมดนะคะในเรื่องราวของ Wonder Woman ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่านะคะเราหลายๆคนเนี่ยถ้า ก้าวข้ามนะคะจากตัวตนอัตตาที่ล้อมกรอบโอ้ฉันโตแล้วไม่เอาหรอกนะคะมันมีกรอบจำกัดโอ้ฉันไม่ทำหรอกเดี๋ยวคนนู้นจะว่าฉันอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้คือนี่วิธีการใช้ชีวิตอยู่ในหัวของคนอื่นอีกนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่ สิ่งที่เรานะคะต้องการจะทำเราก็ไม่ได้ทำนะคะส่วนถ้าเราอิสระนะคะอิสระในการที่จะทำนะคะเราก็ไปเจอเนี่ยอย่างชุดเนี้ยนะคะไอตัว Wonder Woman เนี่ย และทุกวันนี้ให้คุณหานะคะสีชมพูก็หาไม่มีเพราะขนาดมอนทอจี้จะซื้ออีกผืนหนึ่งก็ยังหาไม่มีอันนี้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเหมือนกับว่ามีขายอยู่ผืนเดียว <laughs> นะคะแล้วก็มอนทอจี้ก็ไปหาเจอได้โดยปกติเราจะเห็นนะคะในเรื่องราวไอตัวข้างหลังที่เป็น Superwoman มันจะเป็นสีแดงปั๊มหรือสีน้ำเงินปั๊มนะอันนี้เป็นสีชมพูปั๊มตัว S อะนะคะนี่ก็เป็นตัวยืนยันนะคะสอดคล้องกับเรื่องนี้แล้วเป็นวลีที่น่าสนใจมากดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะยกเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นว่าเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งถึงความพร้อมในการที่จะผจญโลกใบใหม่ ของตัวคุณ คุณก็จะไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมารองรับคุณอย่างมหัศจรรย์เพื่อให้ความฝันและความปรารถนาคุณเกิดขึ้นเป็นจริงนั่นก็คือใช้สปิริตนะคะ to spirit คือใช้จิตวิญญาณของคุณในการเปลี่ยนแปลงกับจิตวิญญาณของโลกที่เขารับรู้คุณทุกรหัสความรู้สึกคุณไม่ต้องห่วงนะคะว่าคุณจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณจะไม่มีคนสนับสนุนเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนทอยจี้นะคะมีในเรื่องราวของสถิติและประสบการณ์ชีวิต เมื่อครั้งหนึ่งถ้าย้อนไปเรื่องนี้เป็นเรื่องดีก็จะยกตัวอย่างมาเมื่อครั้งหนึ่งถ้าย้อนไปก็ประมาณเกือบนะคะเกือบ20ปี เกือบ20ปี เกือบ20ปีเอาตีไป15ปีดีกว่าอ่ะเหมาะดีตีไปประมาณ15ปีย้อนกลับไปเมื่อ15ปีที่แล้วเนี่ยมโนจี้ทำต้นฉบับหนังสือธรรมะเล่มหนึ่งขึ้นมานะคะหนังสือ ธรรมะเล่มนี้ในใจมโนจี้ปรารถนาที่จะทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นต้นฉบับที่ทุกบ้านทุกคนเอาไปสวดและทำให้ชีวิตง่าย ง่ายยังไงรู้ไหมง่ายในการที่จะนะคะเรียงลำดับว่าถ้าต้องการจะสวดมนต์จะไล่ตั้งแต่บทแรกในบทไหนก่อนบทที่2คือบทอะไรบทที่3 4 5และบทกรวดน้ำเป็นอย่างไร นั่นคือความในใจของมนทจี้แล้วมนทจี้ก็ตั้งใจลงมือทำนะคะจนต้นฉบับนั้นมันเสร็จสมบูรณ์ยอดเยี่ยมมาก และนะคะไม่เคยคิดและคาดหวังมาก่อนว่าต้นฉบับที่เราทำด้วยความละเมียดละไมใส่ใจและนะคะโฟกัสพลังลงไปเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนนะคะในการจัดพิมพ์มากมายนะคะจะบอกว่าเป็นแสนแสนเล่มนะคะอันนี้คือสิ่งที่มนทอยจี้เคยทำและตอนนั้นไม่รู้ว่านี่คือพลังของ ความตั้งใจและการโฟกัสที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองนะคะตอนนี้ในขณะนี้และปัจจุบันเนี้ยนะคะเราก็เรียนรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับกฎแรงดูดเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเอาไปเอามาทั้งหมดทั้งมวลเราใช้โดยที่เราไม่รู้ก่อนหน้านี้มากันทั้งสิ้นค่ะนะคะดังนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะไม่ใช่เรื่องที่จะนะไกลตัวสำหรับเราเลยเราทุกคนล้วนใช้กฎแรงดูดและพลังงานทั้งหมดทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรมากกว่านะคะวันนี้รู้แม้กระทั่งคำศัพท์วันนี้เรียนลึกเจาะลงไปถึงขั้นตอนในการลงมือทำกระบวนการที่มันจะจัดสร้างทั้งหมดทั้งมวลมันจึงเป็นโอกาสดีที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งในการสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตนับจากนี้เป็นต้นไปโอเคไหมหัวข้อวันนี้ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากๆนะเพจ The Soul Apprentice นะคะ When you are ready, the spirit world will show you things that others don't yet see นะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเราไม่ต้องรอให้คนอื่นเห็นพร้อมเรานะการตื่นรู้ของแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันดังนั้นคุณพร้อมก่อนคุณเห็นในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการก่อนคนอื่นนะคะเขาก็จะถึงวาระของเขาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นมุมมองแต่ละคนในการมองโลกจึงแตกต่างกันเหมือนกับใส่แว่นตาคนละสีโอเคไหมหัวข้อเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่อย่างนั้นเนี้ยเรามาช้ามันก็เข้ากับหัวข้อนี้พอดีนะคะเหตุที่มาไลฟ์สดช้าเพราะมีเรื่องต้องเตรียมการสำหรับการที่จะต้อนรับกรุ๊ปทัวร์ VIP มาจากบังคลาเทศนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นะคะได้หัวข้อนี้มาหัวข้อจึงมีว่าเครื่องมือนะคะที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือ การที่นะคะรู้จักการยืดหยุ่นปรับตัวนะคะในทุกๆสถานการณ์เฉพาะหน้าของชีวิตคุณนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะคะหลายๆคนเก่งมากในการตั้งเป้าหมายเก่งมากในการโฟกัสแต่ไปหน้างานปุ๊บคือแป๊กนะคะ พอไปทางหน้างานปุ๊บคือแป๊กเพราะหน้างานหรือความเป็นอะไรต่างๆที่เจอในเรื่องราวนะคะการดำเนินชีวิตอ่ะมันไม่เหมือนในนะคะแผนในกระดาษที่เราเขียนไงนะคะสิ่งที่คุณเขียนอะไรต่างๆนะคะเป็น to do list ก็ดีหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเมื่อถึงเวลาเอาหน้างานจริงๆเราต้องแข่งขันกับเวลาเราจะต้องปรับกับเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้านะคะดังนั้นสิ่งที่เป็น to do list มันจึงต้องมีการยืดหยุ่นปรับนะคะปรับเขาเรียกว่าปรับไปตามเหตุการณ์แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งหรือนะคะทำให้ to do list ที่เขียนเนี่ยมันหลุดลอยไปแต่สามารถที่จะเอามานะคะใช้ในการเรียงลำดับใหม่นะคะเรียงลำดับใหม่ได้เพื่อให้งานมันสำเร็จนะคะนี่คือข้อสำคัญมากเพราะอะไร ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือตรงนี้นะคะคุณจะไม่มีตัวปกป้องอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะเพราะบางคนนี่ยึดมั่นถือมั่น <laughs> ยึดมั่นถือมั่นถ้าไม่ใช่แบบนั้นกูไม่ทำแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้กูจะไม่ทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่อันตรายมากเพราะสุดท้ายนะสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องดูแลที่สุดคือสภาวะความรู้สึกในทุกๆขณะเมื่อจำเป็นที่ต้องรักษาสภาวะความรู้สึกทุกๆขณะเราจะต้องเก่งในเรื่องราวของการยืดหยุ่นนะคะยืดหยุ่นเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้าให้เกิดประโยชน์ทั้งทุกๆฝ่ายเกิดประโยชน์ทุกๆฝ่ายจำไว้นะคะจะเอาในเรื่องราวของการยืดหยุ่นนะคะเพื่อที่ประโยชน์ส่วนตนฝ่ายเดียวมันไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดยืดหยุ่นเสร็จปุ๊บเหตุการณ์นะคะเฉพาะหน้ามันกลับกลายเป็นนะคะทำให้ได้ประโยชน์ส่วนตัวแต่ประโยชน์ของผู้อื่นเสียหายอันนี้เขาเรียกว่ายืดหยุ่นนะอันนี้เป็นเรื่องเห็นแก่ตัวโอเคไหมดังนั้นในเรื่องราวของ เครื่องมือเนี้ยจงจะต้องนะคะมีติดตัวไว้ทุกที่ทุกเวลาทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์แต่นะเป้าหมายและจุดประสงค์ความสำเร็จนะคะจะต้องอยู่กับตัวคุณเองอยู่เสมอค่ะนะคะดังนั้นเวลา 24 ชั่วโมงเป็นนกลไกในการที่คุณจะนะคะจัดการบริหารได้นะคะอย่างที่คุณ เห็นชอบ และถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายอย่าลืมข้อนี้โอเคไหมอ่ะมานะคะวันนี้มาดึกแต่หัวข้อ มันปังมากเลยอะหัวข้อแต่ละหัวข้อนะคะข้อมูลโอ้ยปัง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 ปุริเย่มากๆนะคะหลายหลายตัวเลยนะคะเดี๋ยวฉันมองหาอยู่โอเคไม่เป็นไรนะคะมีหลายเรื่องหลายราวนะคะที่จะเอามาแชร์และบอกกับพวกเรา <laughs> โอเคนะ นะมีหลายเรื่องหลายราวที่จะมาบอกกับพวกเรานะคะได้ให้ได้ข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะในเรื่องราวดีๆอย่างเฉพาะต้นไลฟ์เนี่ยนะคะที่เกี่ยวกับว่า คุณไม่ได้ทำงานบนโลกใบนี้อยู่เพียงลำพังคนเดียวโอเคไหมมันก็จะมีเรื่องราวความปรารถนาของผู้คนที่คุณส่งความปรารถนาไปคนอื่นนะคะมีความปรารถนาตรงกับคุณคุณก็จะได้นะคะมาเจอกันกับความปรารถนานะคะที่จะได้ให้วัตถุประสงค์มันประสบความสำเร็จนะคะวลีภาษาอังกฤษอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะน่าสนใจอันหนึ่งมากๆนะคะเขาใช้คำว่า doubt นะคะ doubt ที่แปลว่าสงสัยนะ doubt skill นะคะ doubt kills ไม่ใช่ skill นะ doubt kills นะคะก็คือความสงสัยฆ่าเลยนะ doubt kills more dream than failure ever will นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเรื่องของซูซี่นะคะซูซี่แกสซัมนะคะเป็นเครดิตของซูซี่แกสซัมเขาใช้คำว่าความสงสัยมันฆ่าความฝันมากมายและฆ่ามากกว่าความล้มเหลวที่เคยมีมา คุณเห็นด้วยหรือไม่นะคะเรื่องราวของพลังความสงสัยความลังเลความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยนี่คือพลังที่ร้ายกาจที่สุดนะคะร้ายจนชนิดที่ว่าคุณแทบจะ ถ้ารู้ตรงนี้คุณแทบจะมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันจะสงสัยไปทำไม <laughs> ที่สงสัยไม่ได้สงสัยคนอื่นนะสงสัยตัวเองสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะทำไม่ได้เป็นความกลัวที่สร้างภาพด้วยตัวเองนะคะทั้งที่ศักยภาพในตัวคุณน่ะไม่แตกต่างจากคนอื่นเลยคุณสามารถที่จะนะคะสร้างความฝันกี่ความฝันให้เป็นความจริงได้ถ้าคุณไม่สงสัยนะคะในตัวเองนะคะเพราะความฝันของคุณนะตั้งแต่เด็กมาเราก็อาศัยความฝันทั้งสิ้นน่ะเด็กๆก็มีจินตนาการมีในเรื่องราวเด็ดใบไม้มาเป็นเงินตราเล่นเกมเศรษฐีนะคะก็มีในเรื่องการทอยลูกเต๋าและก็สมมติเส้นทางการเดินและก็สมมุติเป็นเงินจำนวนเท่านี้ซื้อโน่นซื้อนั่นซื้อนี่เราก็นะคะมีในเรื่องราวของจินตนาการเหล่านี้และนะคะคนไหนก็ตามที่เคยเล่นเกมเศรษฐีมาตั้งแต่เด็กนะทุกวันนี้เป็นเศรษฐีกันหลายคนนะคะใครที่เล่นนะคะขายข้าวแกงก็เป็นแม่ค้ากันมาหลายคนแล้วนะคะอันนั้นเป็นเรื่องราวของวิถีทางนะที่คุณจะต้องไปเช็คไทม์ไลน์จริงหรือไม่นะคะวันนี้มันเทยที่ บอกเลยว่าการตามไทม์ไลน์ของอดีตของเราแต่ละคนเนี่ยมันก็ตามจากนะคะหน้าตาชีวิตที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของเราอะนะคะหน้าตาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของเรานะมันก็จะส่งผลมาจากนะคะความรู้สึกและความนึกคิดในโลกภายในของเราทั้งสิ้นไม่มีอะไรหรอกที่เราเห็นภาพตรงหน้าเนี่ยมันไม่ผ่านการคิดของคนคนนั้นนะคะคุณมาเห็นภาพมันที่ตอนนี้เนี่ยใส่โบนะคะมีในธีมสีชมพูนะคะอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องราวของความต้องการที่จะมีโบ <laughs> ต้องการมีโบปรากฏว่านะคะคนที่ทำให้คอสตูมทำโบ2ชั้นและทำริบบิ้นยาวนะคะอันนี้คือใส่ธีมของ Mrs. Tourism Thailand ที่เขานะคะกับ Mrs. Thailand World ที่เขานะคะทำการ เขาเรียกว่าเฉลิมฉลองนะคะชัยชนะจากการแข่งขันจากต่างประเทศมานะก็คือเข้าไปในธีมที่เขาบอกว่าขอธีมสีชมพูแบบนี้อ้าวเขาขอมาเห็นไหมนี่เป็นเรื่องราวเขาขอมาเราก็ต้องจัดให้เพื่อที่สานฝันนะคะให้ธีมของงานให้มันเป็นแบบเดียวกันอันนั้นคือเป็นความฝันของเขาแต่เราก็ได้นะคะไอเดียเอามาใช้ด้วยนึกออกไหมคะดังนั้นหลายๆความฝันน่ะนะคะบางทีเป็นความฝันของคนอื่นถ้าคุณไม่ฝันด้วยตนเองคุณก็นะคะสร้างสรรค์จากความฝันของคนอื่นอันนี้คือยกตัวอย่างเห็นได้ชัดถูกไหมว่าอาโบตัวนี้มาจากอะไรมาจากนะคะธีมของ กองประกวด Mrs. Tourism Thailand เขาต้องการให้มีนะคะเรื่องราวของสีนะคะ สีชมพูบานฉ่ำเนี่ยนะคะดังนั้นพอเป็นสีชมพูบานฉ่ำคิดอะไรไม่ออกเลยนะคิดเรื่องโบไว้ก่อนนะคะเขามีความฝันอีกแบบหนึ่งนะคะแต่มันทอยที่สานฝันให้เป็นโบ นั่นไหมคะนี่เป็นเรื่องราวของการที่มันมีนะคะพลังอำนาจในการที่จะส่งมอบการสร้างสรรค์ส่งมอบในการที่ประดิษฐ์นะคะอะไรต่อมีอะไรให้กับโลกใบนี้มนุษย์เลยกลายเป็นผู้สร้างผ่านนะคะความคิดและจินตนาการเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยตัวเองนะคะตัวคุณเองทุกคนมีความสามารถและเชื่อใจในความคิดลางสังหรณ์หรือนะคะแรงปรารถนาของคุณและเดินหน้าไปเนาะ ส่วนอีกวลีหนึ่งที่ถัดมานะคะส่วนอีกวลีหนึ่งเอาเป็นว่าไม่ยาวมากนะคะเพราะว่าค่ำคืนนี้เดี๋ยวเธอที่จะต้องจัดเก็บในเรื่องราว แพ็คนะคะแพ็คและเกตนะคะแพ็คและเกตก็คือ ข้าวของนะคะสิ่งของในการที่จะเตรียมให้พร้อมในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเนาะเอาอีกวลีหนึ่งแล้วกันเนาะ Every state of life นะคะ every step of life require ใช้คำว่า require นะ Every step of life require a different you วลีนี้สวยมากนะคะ วลีนี้สวยมากทุกๆนะคะทุกๆก้าวบันไดของชีวิตคุณ ปรารถนาหรือเรียกร้องความแตกต่างจากคุณ คุณเห็นอะไรอย่าง ตอนอนุบาลคุณใส่ชุดอะไร จะขึ้นประถมคุณเอาชุดอนุบาลไปใส่มีสถาบันตรงไหน รับได้ มีไหมไม่มีถูกไหมก็เปลี่ยนชุดยูนิฟอร์ม จบจากนะคะประถมคุณขึ้นมัธยม ยูนิฟอร์มก็เปลี่ยนค่ะ เห็นยัง คุณพัฒนาขึ้นทีละขั้นในระดับการศึกษาคุณจะเห็นภาพว่าแบบยูนิฟอร์มมันก็เปลี่ยนไป คุณไประดับอุดมศึกษาชุดนักศึกษาก็ไม่เหมือนชุดนักเรียน เห็นอะไรไหม ดังนั้นนี่ก็คือเป็นการย้ำนะคะความแตกต่างจากวลีนี้ได้ชัดเจน Every state of your life requires a different you ดังนั้นในเรื่องราวของการพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณก็จะต้องการนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณจิตวิญญาณที่เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนามันจะ จิตวิญญาณนะคะในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนามันก็ต้องการให้คุณนะคะมีการส่งการบ้านไปว่าคุณยกระดับจิตคุณไปถึงไหนแล้วนะดังนั้นนะคะในเรื่องสภาวะฌานนะคะฌานสมาบัติ ของสายพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์โอ้โหทรงเก่งมากนะจึงมีในเรื่องราวไม่รู้กี่ฌานฌานไหนฌานไหนฌานไหนอันนั้นเป็นภาษาที่นะคะ จะมาพูดไปมันพอที่ก็ไม่ได้จำนะแต่ให้รู้ว่าพระพุทธองค์ทรงเก่งมากนะคะทรงมีพระปัญญาญาณมากมากในขณะที่ท่านตรัสรู้ในยุคนั้นเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ไม่ได้เบ่งบานเท่าทุกวันนี้ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องราวของพลังงานในตัวเราเนี่ยนะคะมันมีเรื่องราวของการพัฒนาอัปเดตและมันมีการแยกคลื่นพลังงานที่คุณจะไปจูนได้ไม่รู้กี่คลื่นนะทุกวันนี้เนี่ยถ้าคุณไป search อยู่ในนะคะ Lazada Shopee คุณก็จะบอกว่าถ้า search เข้าไปว่าส้อมเสียงนะส้อมเสียงนะในส่วนของส้อมเสียงคุณเข้าไปดูสิมันมีไม่รู้กี่คลื่นนะคะมันไม่รู้กี่คลื่นถ้าคุณอยากจะจูนจิตนะคะจูนจิตด้วยคลื่นพลังงานเสียงที่มันมีคุณภาพและคุณจะได้ใช้นะคะโสตประสาทในการฟังของคุณเพื่อที่จะยกจิตวิญญาณของคุณกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณลองเข้าไปดูใน Shopee Lazada เขามีส้อมเสียงหลายๆคลื่น มีคลื่นที่นะคะไปไล่นะคะพลังลบคลื่นที่จะนะคะทำให้สุขภาพดีคลื่นที่จะทำให้อารมณ์ดีคลื่นที่จะเข้าสู่สภาวะสมาธิไม่รู้กี่อันน่ะนึกออกไหมคะนี่คือจะเอาวลีเนี่ยมาให้พวกเราเห็นความแตกต่างว่าถ้าคุณจะต้องการนะคะในทุกๆนะคะทุกๆ stage ทุกๆนะคะ ลำดับขั้นในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณน่ะนะคะทุกๆขั้นน่ะมันจะต้องออกแรงทั้งสิ้นนะคะออกแรงจากการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่อยู่ที่เดิมนะคะไม่ใช่อยู่ที่เดิมใช้ชีวิตแบบเดิมๆไลฟ์สไตล์เดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยและจะเกิดการนะคะยกระดับในเรื่องราวชีวิตขึ้นมันเป็นไปไม่ได้นอกจากแก่ขึ้นทุกวัน นะอันนี้คือของจริงคือแก่ขึ้นทุกวันนะคะยิ่งแก่ขึ้นทุกวันกับการอยู่โลกนี้นานๆแต่ไม่รู้เรื่องชีวิตเลยใจคุณจะถดถอยลงนะคะ ใจคุณจะถดถอยลงอย่าได้ทำแบบนั้นกับตัวเองเลยค่ะถือว่าสงสารตัวเองเถอะนะคะถือว่าสงสารตัวเองเถอะจงลดอัตราตัวเองจากการที่คุณมีอายุอยู่บนโลกนี้นานแต่สลัดในเรื่องราวอัตราตรงนี้ไปเรียนรู้กับผู้ที่เขานะคะตื่นรู้มากกว่าเรานะคะเพราะเด็กยุคใหม่เขาเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีเด็กยุคใหม่เขาเกิดมาพร้อมกับพลังงานของโลกนะคะที่เขากำลังจะก้าวไปสู่โลกใบใหม่แต่เราที่อายุมากขึ้นใครที่หลัก4หลัก5หลัก6หลัก7หลัก8ฟังเขาเถอะ แล้วคุณจะไม่เสียใจเลยนะคะเพราะมีน้องๆหลายคนนะคะอายุน้อยกว่ามันโทจี้ไม่รู้กี่สิบปีอะนะคะแต่มันโทจี้ปีนี้54ก็ยอมน้อมรับไปฟังการตื่นรู้การบรรยายการที่อธิบายเกี่ยวกับจิตวิญญาณจากเขาอะ การที่ฟังจิตวิญญาณจากคนที่อายุน้อยกว่าเราไม่ได้หมายความว่านะเด็กพวกนั้นเขาอวดเก่งนะคะ อวดเก่งมากกว่าเรานะคะเปล่าเลยแต่เป็นการดีด้วยซ้ำที่เราเนี่ยมีคนมาย่อย สลายเขาย่อยแล้วสลายด้วยเหรอย่อยนะคะข้อมูลให้เราเข้าใจง่ายๆถ้าพวกเขาเข้าใจได้เราอยู่บนโลกนี้นานกว่าทำไมเราจะไม่เข้าใจนึกออกไหมเพียงแค่ละอัตตาตัวตนและขั้นตอนในการละอัตตาตัวตนหัวโขนจอมปลอมได้นี่คือวิธีการที่คุณก้าวสู่สเต็ปที่สูงไม่รู้จะสูงเท่าไหร่ละเพราะนะคะสลายอัตตาได้เมื่อไหร่ตัวกูไม่มีได้เมื่อไหร่คุณเข้าถึงสภาวะธรรมที่นะคะขั้นสูงทีเดียว นะไม่ได้พูดเยินยอแต่เรื่องนี้ก็จะเป็นนะคะข้อคำสอนของพระพุทธทาสภิกขุท่านด้วยโอเคไหมค่ำคืนนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องการที่จะคุยกันนะแต่วันนี้นะคะนำในเรื่องราวกำลังใจเวลาคุณจะเดินหน้าในการที่จะไปใช้ชีวิตในภารกิจใดๆก็ตามเรื่องการที่คุณจะติดเครื่องมือนะคะที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณไปด้วยอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลาไม่ว่าคุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์ใดๆก็ตามเจอเหตุสถานการณ์ที่ถูกใจก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอุ้ยโชคดีจังเลยโชคดีจังเลยวันนี้ได้สิ่งที่นะคะได้ดั่งใจและถูกใจขอบคุณมากมายเหลือเกิน ถ้าบังเอิญไปเจอสิ่งที่มันไม่ใช่ในขั้วที่ เหมือนได้รับการส่งเสริมและการสนับสนุนอย่างมหัศจรรย์แต่เป็น ด้านตรงกันข้ามคุณมีหน้าที่นะคะละวางอย่าตัดสินพิพากษาและโจมตีหรือมีความรู้สึกเสมือนถูกทำลายแต่นะคะใช้เครื่องมือของความว่ายืดหยุ่นปรับตัวอโหสิกรรมให้อภัยและฉันจะเดินต่อไปโดยไม่มีอะไรมาขวางกันนี่มันเท่กว่าเยอะเลยนะดังนั้นฝากหัวข้อนี้ไว้นี่คือเครื่องมืออันทรงพลังที่ทุกคนควรจะมีติดนะคะ จิตติดใจ <laughs> ไม่ต้องพกไปให้เหนื่อยนะแต่ติดอยู่ในความรู้สึกติดอยู่ในจิตอยู่ในใจเพื่อที่จะเอาไปรับมือกับเหตุการณ์สถานการณ์ได้ง่ายๆสบายๆนะคะอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขทุกขณะจิตอย่างแท้จริงนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ที่บางกอกค่ะบ๊ายบาย